โป๊ยเซียนมันเป็นไม้ตระกูลยูโฟเบียนะคะ เป็นไม้อวบน้ำ ตระกูลเดียวกันกับพวกแก้วมังกร พวก กระบองเพชรที่เป็นตอสามเหลี่ยมตอบลูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามารถที่จะเดินทางไกลได้ อยู่ได้เป็นสัปดาห์เลย เป็นอาทิตย์2อาทิตย์ก็ไม่ตายนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าส่งไปต่างประเทศก็จะใช้เวลาเดินทางประมาณ 15 วัน ครึ่งเดือนนะคะ กว่าจะผ่านศุลกากรนู่นนี่นั่น ออกต่างประเทศก็ประมาณครึ่งเดือนนะคะ ไปถึงลูกค้าก็ลงปลูกได้เลยนะคะ ของเราล้างรากให้สะอาดผึ่งเสร็จแล้วก็ห่อแพ็คนะคะ ใส่กล่องส่งต่างประเทศ พร้อมบินเด็กๆเราจะบินกันแล้วสำหรับสวนท่านแม่ทัพของเรานะคะ ท่านไหนสนใจก็จิ้มตะกร้าได้เลย ส่ง ถ้าเกิดว่าส่งในประเทศของเราเนี่ย เราจะส่ง ทั้งกระถางนะคะ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูว่าไม้เราส่งทั้งกระถางเป็นแบบไหน